สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงพอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงพอเพียงจะพามาชมดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่พ่อพงปลูกประดับไว้ที่หน้าบ้านนะครับ โดยปลูกใส่กระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลยนะครับ ที่หน้าบ้านของพ่อพงเองนะครับ นี่นะครับ ก็คือบริเวณหน้าบ้านของพ่อพงพอเพียงนะครับพ่อพงก็จะทำการปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ใส่ในวงล้อรถแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ อาปลูกประดับไว้ที่หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ คือช่วงนี้อยู่ปลายฤดูกาลดอกกระเจียวแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็คือใกล้ จะเข้าสู่ปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ดอกกระเจียวก็จะ ไม่ค่อยจะออกดอกนะครับ ถ้าออกดอกก็จะดอกก็จะเล็กนะครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ดอกนะครับ ที่บ้านนี่พ่อพงไม่ค่อยกินนะครับ ส่วนมากก็เอาปลูกประดับไว้นะครับ ถ้าจะกินนี่พ่อพงจะไปเก็บที่สวนนะครับ นี่นะครับ ใครที่ต้องการปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งในช่วงนี้นะครับ ก็ อ่า ยัง ต้องรอก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้บริเวณที่หน้าบ้านนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ดอกกระเจียวหวาน อ่า ใกล้จะลงหัวแล้วนะครับพ่อพงเองก็ไม่ได้ขุดหน่อขายแล้วนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ ดอกที่แก่นะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะปลูกนะครับ ก็ต้องรอช่วง หลังปีใหม่นะครับ ท่านผู้ชมประมาณ เดือนกุมภามีนานะครับ เมษานะครับ อยู่ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีหัวดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นะครับ ออกขายนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วง ที่ดอกกระเจียว ต้นแบบนี้นะครับ จะตายนะครับ แล้วก็จะลงหัวนะครับ ก็จะลงหัวเหมือนขิงนะครับ ส่วนดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับที่ปลูกใส่กระถางนะครับอันนี้ก็ มีเพื่อนบางคนนะครับที่ เอาไปปลูกแล้วบอกว่าไม่มีดอกนะครับก็คือนี่แหละนะครับ จะยกกระถางแบบนี้เลยนะครับให้นะครับตอนที่เพื่อน ตอนที่เพื่อนมาเยี่ยมบ้านนะครับผมก็ยกเป็นกระถาง ให้ไปเลยนะครับ อ่าเอาไปไว้ที่บ้านนะครับ พอเอาไปแล้วนะครับเพื่อนส่งข่าวมาบอกว่า นี่ครับ จะเป็นตะกร้าแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ พ่อพงก็จะยกเป็นตะกร้าแบบนี้แบบกระถางแบบนี้ให้นะครับเพื่อนคอมเมนต์มาบอกว่า ดอกกระเจียวที่ให้ไปไม่มีดอกนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ออกดอกเลยว่าอย่างนี้นะครับ คราวนี้ การที่ดอกกระเจียวจะออกดอกหรือไม่ออกดอกเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่เราวางก็มีส่วนหรือว่าตำแหน่งที่เราปลูกก็มีส่วนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับสังเกตไหมครับ ที่บ้านอของพ่อพงนะครับที่ปลูกไว้นะครับ พ่อพงปลูกไว้กลางแดดเลยนะครับท่านผู้ชม ปลูกไว้กลางแดดแบบนี้นะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับจะชอบแดดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับจะชอบแดดนะครับ เราปลูกไว้ในที่แจ้งนะครับที่มีแดดส่อง นะครับ ดอกกระเจียวหวานก็จะออกดอกให้เราได้เก็บรับประทานนะครับนี่ครับ นี่ถ้าเกิดเราเอาไว้ร่มๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างกรณีแถวเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ร่มๆเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยโตนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยมัน มันอยู่ใต้ร่มของต้นน้อยนานะครับนี่ครับ ก็ต้นก็จะไม่สวยเลยนะครับเป็นกระถางแบบนี้แหละนะครับเนี่ยปลูกพร้อมกันเลยนะครับ นะครับปลูกพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็กระถางแบบนี้ผมก็ยกให้ อ่าเพื่อนเอาไป ไว้ที่บ้านนะครับเผื่อว่าจะได้มีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งกินนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ถ้าเราปลูกเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ค่อนข้างจะน้อยหรือว่าอยู่ในเมืองนะครับแต่ว่าอยากปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยเราก็ปลูกแบบนี้นะครับ หากระถางนะครับมาใส่นะครับ หากระถางมาใส่นะครับหรือว่าอ่าเป็นท่อซีเมนต์ก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับเอาปลูกไว้นะครับที่บ้านนะครับ แล้วก็ดอกกระเจียวหวานก็จะออกดอกให้เราได้รับประทานเรื่อยๆนะครับ นะครับ อันนี้พ่อพง ปล่อยไว้นะครับจริงๆแล้วการรับประทานดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเราจะทานดอกดอกที่ออกมาตูมๆนะครับดอกที่บานแบบนี้นี่จะ ทานไม่อร่อยนะครับท่านผู้ชมอ่ามันแก่ไปแล้วนะครับเราจะทานดอกตูมๆนะครับเอาไป ทานกับน้ำพริกนะครับ หรือว่าจะเอาไปผัดนะครับเอาไปนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาไปแกงส้มอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ปลูกใส่กระถางนะครับ อันนี้ก็เอาลงอ่าใส่ในวงล้อ มอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ นะครับ นะก็จะปลูกเห็นไหมครับมีแต่ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งทางนั้นเลย นะครับถ้าเราปลูกไว้ในที่ ที่แจ้งที่โดนแสงแดดเนี่ยนะครับต้นจะเขาเรียกว่าต้นจะมุก มุกคำว่ามุกนี่ก็คือต้นจะ อ่าดอกใหญ่ดอกอ่าต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจะไม่เรียวนะครับ ถ้าเราปลูกไว้ในที่ร่มเห็นไหมครับต้นมันก็จะเรียวยาวอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ อ่าดอกก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ในร่มนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าอยู่กลางแดดนะครับดอกก็จะออกดีกว่า อันนี้นะครับ ดอกก็จะออกดอกดีกว่า นะครับนี่ดอกขนาดที่รับประทานนะครับก็จะเป็นดอกตุมๆแบบเนี้ยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในปลายฤดูกาลของ ดอกกระเจียวนะครับใกล้จะหมดฝนแล้ว นี่ครับอันนี้คือ การปลูกดอกกระเจียวนะครับ ใส่กระถางนะครับประดับไปที่หน้าบ้านนะครับ ล้อรถนี่นะครับอันนี้พ่อพงจะเตรียมปลูกบอนสีนะครับเตรียมไว้ปลูกบอนสี นะครับเอาดินใส่ไว้แล้วนะครับเอาประดับร่วมกันกับนี่แหละ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับเราก็ปลูกใส่ท่อซีเมนต์ไว้เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลูกใส่วงท่อซีเมนต์นี่ครับ นี่ เข้ามาทางนี้เห็นไหมครับอยู่ในตะกร้านี่ครับนี่ นี่ครับ ก็เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับอันนี้คือบริเวณที่ หน้าบ้านของพ่อพงนะครับก็ได้ปลูกดอกกระเจียว ประดับ นะครับ ไว้ที่หน้าบ้านนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ